มาเลยครับ มาดูกันว่าครับ มาดูกันว่าแนวทางครับ มาดูกันแนวทางทีนี้ครับ แนวทางของ นี่ครับ แนวทางของแมวน้อยครับ วันที่ 13 มีอะไรกันบ้างครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันเลยนะครับ วันที่ 13 แมวน้อย แมวน้อยมานะครับ ให้ดูแนวทางวันที่ 13 แมวน้อยครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ วันที่ 13 แนวทางของน้องแมวครับ 719 19 71 97 76 11 16 ครับ วันที่ 13/2/68 มานะครับ รวยรายวันครับผม ดูเพื่อเป็นแนวทาง ดูเพื่อความสนุกสนานนะครับ อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม วันที่ 13 ครับ อย่าลืมนะครับ นี่เป็นแนวทางรัฐบาลไทย แมวน้อยอีกเหมือนเดิมครับ อยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นแหละครับ กับแมวน้อยครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ รัฐบาลไทยของแมวน้อย แมวน้อยมานะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันเลยนะครับ รัฐบาลไทยของแมวน้อยครับ วันที่ 1/6/2/68 วันที่ 1/2/68 ครับผม แมวน้อยครับผม 349 49 34 39 ครับผม อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ รัฐบาลไทยของแมวน้อย แมวน้อยครับ 349 49 34 39 ครับผม โอ้ งามครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับเด้อ งามครับ งามหลายครับ มักครับ ชุดนี้ชอบครับ มาดิครับ มาดูแนวทางครับ ดูแนวทางวันที่ 13 ครับ เป็นวันที่ 13 ครับ วันที่ 13 วันที่ 13/2/68 ครับผม รายวันรวม รายวันรวมครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ วันที่ 13/2/68 รายวันรวมครับ 420 20 42 40 ครับผม วันที่ 13 อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ รายวันรวมมาแล้วครับ นี่นะครับ อย่าลืมครับ วันที่ 13 มาแล้วครับ 420 20 42 40 ครับ ตัวกันมี 50 10 12 ครับ อย่าลืมครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม วันที่ 13 ครับ เป็นแนวทาง รายวันรวมครับผม เปลี่ยนเคสใหม่ครับ เปลี่ยนปกใหม่เป็นรายวันรวมครับ ถ้าชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม เรามาเปลี่ยนใหม่ครับ เป็นว่าเป็นรายวันรวมบ่ครับ บาดนี้ ครับ ก็ยังมาดูที่รัฐบาลไทยของแมวน้อยบ่ครับ รัฐบาลไทยของแมวน้อยอยู่ครับ เดี๋ยวจะกลับไปให้ดู อ.ดงนาเพลินบ้างนะครับเนาะ อันนี้ยังอยู่กับของแมวน้อยอยู่ครับ 349 ครับ 349 49 34 39 ครับ 349 34 39 ครับ โอ้ นะครับ เอา ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับเด้อ เป็นแนวทางครับ เอา น้องแมวผ่านไปครับ มาดูลาวพัฒนาวันที่ 14 น้องแมวอีกแล้วครับ โอ้ย จับได้แต่น้องแมวมื้อนี้ จับได้แต่แมวน้อยอีกแล้วครับ <laughs> จับได้แต่แมวน้อยอีกแล้วครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันเลยนะครับเด้อ ครับ อย่าดื้อ อย่าดื้อ จับได้แต่แนวทางของแมวน้อย แมวน้อยครับ นี่ครับ เอา วันที่ 14/2/68 วันที่ 14/2/68 ครับ มาแล้วครับผม อย่าลืมนะครับ รายวันรวม รายวันรวมครับผม ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาครับ 564 64 65 54 ครับผม โอ้ย ครับ งามของน้องวันที่ 14 ครับ 94 29 59 12 ครับ โอ้ งามครับ วันที่ 14 แนวทางงามอีหลีครับ แนวทางวันที่ 14 นะครับเนาะ เอา เป็นของน้องแมวคือเก่าครับ มาตกลงเป็นของ อ.ดงนาเพลินกันบ้างนะครับ บาดที่ของ อ.ดงนาเพลินครับ นี่แหละของน้องแมวอะไรไปครับ มาตกลงเป็นของ อ.ดงนาเพลินกันบ้างครับ 564 64 56 54 ครับ ว่ากัน 94 29 59 21 ครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน อันนี้เลยนะครับ เอา ติดตามแนวทางรัฐบาลไทยครับ ผสมกันครับ อันนี้เป็นรัฐบาลไทยของ อ.ดงนาเพลินครับ เป็นชุดไผชุดมันอยู่นะ เอฟซีญาติอันนี้ครับเด้อ อย่าหลงนะครับเด้อ มันเป็นชุดใครชุดมันอยู่ครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับเด้อ นี่นะครับ เอา อ.ดงนาเพลินครับ บ่ทันได้เขียนลงฟังหนึ่ง เดี๋ยวกายวันศีลนะครับ อาจจะมีโค้งสุดท้ายเขียนให้ดูครับ กายวันศีลนะครับ นอนฝันมื้อแลงกันครับ ถ้ามีแนวฝันให้เบิ่งนะครับเนาะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน บ่ได้ว่ากันเนาะครับเนาะ ไม่ชอบไม่ดูก็ไม่ได้ว่ากันนะครับเนาะ ถ้าชอบก็ดูครับ บ่ได้ว่ากันนี่ครับ ชอบก็เบิ่ง บ่ชอบก็บ่ให้เบิ่งนี่นะครับเนาะ 657 57 65 67 ครับ 657 6567 ครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ อ.ดงนาเพลินครับ แนวทางรัฐบาลไทยครับ นี่เรามาดูครับ สับสนกัน สลับสับเปลี่ยนกันไปครับ เป็นแนวทางครับ เป็นแนวทาง แนวทางของ อ.ดงนาเพลินบ้างครับ นี่หันได้จะจับสลากแต่แมวน้อย แมวน้อยครับ เอามาจับสลากได้ อ.ดงนาเพลินกันบ้างครับ 692 92 6962 ครับผม 692 92 62 69 ครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันเนาะ ตัวกัน 62 95 65 66 ครับผม อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกัน บ่ได้ว่ากันครับ เป็นแนวทางลาวพัฒนาวันที่ 14 ครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับเด้อ แนวทางลาวพัฒนาวันที่ 14 ครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ แนวทาง เป็นแนวทางลาวพัฒนาวันที่ 14 ครับผม เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนไปดูวันที่ 15 กันว่ามันมีอะไรกันครับ เชิบๆ ไปดูครับ เชิบๆ ไปดูวันที่ 15 น้อยหนึ่งนะครับ ว่านี่หยังครับ นี่ครับ วันที่ 15 ครับ วันที่ 15 ครับ วันที่ 15 มาแล้วครับ ยังชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ แนวทางวันที่ 15 ครับผม /2/68 ครับผม อย่าลืมนะครับเด้อ เป็นแนวทางวันที่ 15 ครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันครับ นี่นะครับ เอา 278 78 27 28 278 78 27 27 27 อ้าว หลงอีกแล้วครับ เอา หลงว่าเป็นหยังครับ บ่เป็นหยังครับ เน้นไปครับ บ่มีสอเนาะนะ ใกล้ๆ มื้อจังเน้นครับ 18 13 75 28 ครับ เบิ่งฟังนี่ดูครับ นี่หยังครับ มื้อแลงสิพานางเขียนเลขครับ <laughs> ลงไปนะครับ อ่ะ นี่นะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน สุดท้ายของวันที่ 15/2/68 ครับ รายวันรวม รายวันรวมมา นี่นะครับ 290 90 29 20 ตัวกัน 60 55 50 ครับ นิดนิดหน่อยหน่อยๆ อย่างนี้นะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยเด้อครับ สาธุ สาธุ